สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนของผมนะฮะ วันนี้อยู่ในช่วงวันเฮี้ยๆสบายๆชิวๆของกับผมนะดีเจฟิตเอสโทเรียนะฮะวันนี้ก็จะมาถ่าย เด็กคนหนึ่งนะเป็นเด็กพิเศษที่ชอบทำตัวหลอนๆในโรงเรียนนะฮะวันนี้ก็อันนี้รุ่นพี่นะเสื้อดำเป็นรุ่นพี่นะครับผมนะมันชื่อทัส นะฮะทอทง รอเรือสองตัว ซอสลานะฮะทัส นะมันเป็นเด็กพิเศษเด็ก hyper ที่ สุดยอดอะเอาคือแบบว่ามันเก่งฟิสิกส์แล้วก็ เรียนขั้นที่เก่งฟิสิกส์แล้วนะคือมันรู้ทั้งหมดเลยรู้เรื่องไดโนเสาร์พูดก็เก่งนะมันชอบพูดอะไรไม่รู้บนเวอร์ในห้องนะฮะเนี่ยกูตามถ่ายติดตามมาเลยนะ <laughs> คุยกับเด็กพิเศษเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า ทัด ออกกล้องหน่อย นะใครที่ดูตามคลิปเก่าก็จะรู้นะทัด ชื่อจริงชื่อ <laughs> เมินกูอีกแม่งเมินด้วย ทัด โอ้ย นะฮะ แล้วตรงนี้ก็เป็นจุดเกิดเหตุ อี แม่งมาอีกแล้ว และ ทัดชื่อจริงชื่อ เจริญพรไอ้ทัด นะก็อยากจะบอกว่าพี่ชายของผมนะพี่ตัวรัตนนท์ได้ตอนแรกก็มาที่พิงอะเนาะมาที่โรงเรียนผมก็ ตอนแรกบอกมาเจอเด็กคนนี้เข้านะฮะโดยบังเอิญนะใครที่จำคลิปเก่าผมได้นะก็คลิปอะไรวะ แต่จำไม่ได้ว่าชื่อคลิปชื่ออะไร ช่างแม่งชื่อคลิปนั้นก็รู้สึกจะเป็นกูเดินกลับแป๊บ ชื่อคลิปตอนนั้นเจอเด็กเทพอินสคูลนะฮะเป็นคลิปเก่าแล้วโคตรพ่อโคตรแม่เก่าเลยก็ว่าได้ วันนี้ก็มาอยู่ตรงข้างกระเป๋าเรียนของผมนะเอสโทเรีย UIN ชีตมาแต่ไกลเฮ้ยชีต come on bro เกียนนะเกียน มาเนี่ยทัดมานี่หน่อย ทัดมานี่เดี๋ยวให้เล่นเกม ทัดมานี่ ทัด เมินนะฮะทัด นะฮะน้องเขาก็ชอบพูดวุ่นเวอร์อะไร ไม่รู้ตามภาษาของน้องเขานะฮะเกียนหน่อยเพราะว่าเขาเป็นเด็กพิเศษเนาะก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้เวลาจะพูดอะไรก็อาชีพไม่ได้นิดนิดนะอะไรไม่รู้ของเขานะพูดแบบไม่ใช่ภาษาคนอ่ะ คือเขาแบบเป็นเด็กประเภท กึ่ง hyper นะที่ความจำดีเยี่ยมสอบได้ดีนะฮะ สอบเกรดดีนะจะได้ดีนะก็คือวิทยาศาสตร์ได้4นะครับคณิตศาสตร์ได้ 4.00 วิชาอื่นเหี้ยหมดครับ เจริญ นะก็นี่เป็นโรงเรียนสภาพของผมนะและนั่นเป็นจุดเกิดเหตุนะที่พวกเราถ่ายเจอเทพอินสคูลนะครับผม ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะนอนละไอ้ทัด ไปแกล้งมันหน่อย
อยากไปนอนหน้าอุโมงค์ไหม
โย หน้ามึงฟินมากทัด ทัดโดนแล้วเหรอทัดเป็นไรทัด ฟื้น เดี๋ยวเป็นไง เมา เห็น ไปนั่ง ไปข้างโรงเรียน สำหรับแค่นี้ก็พอละอีบาย